ถ้าคุณเป็นคนปีมะเมีย และคนปีฉลู ขอให้หยุดฟังคลิปนี้ไว้ก่อน เพราะสิ่งที่กำลังจะได้ยิน อาจเป็นคำตอบบางอย่างในชีวิตคุณ ที่คุณรอคอยมานานกว่าที่คิด วันนี้หมอได้รับพลังบางอย่างแรงมาก เป็นพลังของดวงคู่เกื้อกูล ระหว่างปีมะเมียกับปีฉลู เป็นดวงที่ไม่ได้มาแบบหวือหวา ไม่ได้รักกันเร็ว แต่ถ้าได้เข้ามาในชีวิตกันแล้ว จะเป็นคู่ที่อยู่ยาว อยู่จริง อยู่รอด เป็นคู่ที่ช่วยกันพลิกชะตา จากชีวิตที่เคยเหนื่อย ให้ค่อยๆดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ดวงคู่นี้ไม่ได้เจอกันเพราะบังเอิญ แต่เจอกันเพราะบุญเก่า เคยผูกดวง เคยช่วยเหลือ เคยค้ำชะตากันมาในภพหนึ่งภพใด จึงทำให้ในชาตินี้ แม้จะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่พอได้คุย ได้เจอ ได้สบตา จะรู้สึกเหมือนคุ้นเคย เหมือนเคยรู้จักกันมานานอย่างบอกไม่ถูก คนปีมะเมียเป็นคนจิตใจแรง กล้าเสี่ยง กล้าลุย ชอบชีวิตอิสระ ไม่ชอบถูกบังคับ แต่ลึกๆเป็นคนใจอ่อน แพ้ความจริงใจ แพ้ความมั่นคง แพ้คนที่อยู่ข้างๆแบบไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนปีฉลู เป็นคนหนักแน่น มั่นคง อดทน พูดน้อย แต่ทำจริง ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยพูดเพราะ แต่ถ้ารักแล้ว จะรักยาว จะปกป้อง จะดูแล แบบไม่ต้องพูดให้โลกฟัง แต่ทำให้คนคนเดียวดูเสมอ และเมื่อปีมะเมียมาเจอกับปีฉลู มันคือการเจอกันของไฟกับดิน ไฟที่แรงแต่หลงทิศ กับดินที่นิ่งแต่มั่นคง เมื่ออยู่ด้วยกัน ไฟจะไม่เผาตัวเอง และดินจะไม่แห้งแล้งอีกต่อไป ดวงนี้คือดวงคู่ที่คนหนึ่งพาอีกคนรอด อีกคนพาอีกคนโต เป็นคู่ที่ถ้าจับมือกันถูกจังหวะ จะช่วยกันสร้างฐานชีวิต สร้างทรัพย์ สร้างบ้าน สร้างอนาคต จากศูนย์ไปถึงความมั่นคงแบบจับต้องได้ แต่หมออยากกระซิบว่า ดวงคู่นี้มักไม่ได้เริ่มต้นง่าย ช่วงแรกจะเป็นคู่ที่ไม่เข้าใจกันบ่อย ต่างคนต่างดื้อ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองอดทนอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ ดวงจะพลิกแบบชัดมาก ความรักจะนิ่ง ชีวิตจะมั่นคง การเงินจะค่อยๆเปิด เหมือนมีใครบางคนคอยดันอยู่ข้างหลังแบบมองไม่เห็น พลังดวงบอกว่า คู่มะเมียฉลู เป็นคู่ที่มาเพื่อแก้ดวงกัน คนหนึ่งมีเคราะห์เรื่องเงิน อีกคนเข้ามาช่วยให้ฐานะดีขึ้น คนหนึ่งมีเคราะห์เรื่องใจ อีกคนเข้ามาเยียวยาให้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง เป็นคู่ที่ถ้าไม่มาเป็นแฟน ก็จะมาเป็นคู่ชีวิต คู่ธุรกิจ คู่ที่ช่วยให้ชีวิตไม่ตกต่ำเหมือนเดิม หลายคนที่เป็นคู่นี้จะเจอกันตอนชีวิตคนใดคนหนึ่งกำลังเหนื่อยมากกำลังท้อ กำลังหมดแรง และอีกคนจะเข้ามาในจังหวะที่เหมือนฟ้าเลือกเวลาไว้แล้ว หมอเห็นพลังบางอย่างชัดมากว่า ในดวงคู่นี้จะมีหนึ่งคนที่เป็นคนให้ และอีกคนเป็นคนรับ แต่สุดท้ายจะกลายเป็นการให้กันทั้งสองฝ่ายแบบไม่ต้องถ่วง ไม่ต้องขอ ไม่ต้องพิสูจน์อะไร บางคู่เริ่มจากเพื่อน บางคู่เริ่มจากคนทำงานด้วยกัน บางคู่เริ่มจากคนไม่ถูกกัน แต่สุดท้ายจะกลายเป็นคนที่ขาดกันไม่ได้ และที่สำคัญมาก ดวงนี้เป็นดวงคู่ที่ถ้าคบกันแล้วจะพากันรอดจากเคราะห์ใหญ่ ทั้งเคราะห์สุขภาพ เคราะห์อุบัติเหตุ เคราะห์การเงิน เหมือนมีพลังบางอย่างคอยกันดวงร้ายให้กันและกัน หมออยากให้คนตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะหลังจากนี้หมอจะพาไปดูแบบละเอียดว่า คนปีมะเมียจะต้องระวังอะไรในความรัก คนปีฉลูควรเปิดใจแบบไหน คู่คู่นี้ควรเสริมดวงยังไงให้รักยืนยาว และใครคือฝ่ายที่รักมากกว่าในความสัมพันธ์นี้โดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเป็นปีมะเมียหรือปีฉลู หรือกำลังคุยอยู่กับคนสองปีนี้ คลิปนี้อาจไม่ใช่แค่คำทำนาย แต่อาจเป็นคำตอบว่า คนคนนี้คือคนที่ดวงคุณเรียกหาอยู่หรือเปล่า ช่วงดูดวงโชคลาภและเลขเสริมดวงคู่เกื้อกูล ปีมะเมีย ปีฉลู คู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่ดวงไม่ค่อยมาแบบฟลุก แต่ถ้ามา มาทีละก้อน มาแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนจักรวาลตั้งใจส่งมาให้เฉพาะคนที่อดทนรอเป็น และไม่เร่งโชคเกินเวลา ปีมะเมีย ปีแห่งโชคที่มาจากการเคลื่อนไหว คนปีมะเมียช่วงนี้ ดวงโชคลาภจะไม่ได้มาแบบนั่งเฉยๆแล้วได้ แต่จะมาในจังหวะที่คุณเดินทาง ขยับตัว เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนแผน หรือเจอคนใหม่ๆ ไพ่ขึ้นชัดมากว่า คุณกำลังจะได้โชคจากสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจจะได้ เช่น เลขทะเบียนรถที่ไม่เคยสนใจ ใบเสร็จที่หยิบผิดใบ เลขบ้านคนอื่น หรือแม้กระแต่เวลาที่เห็นตัวเลขซ้ำๆบ่อยผิดปกติ ช่วงนี้ถ้าคุณฝันถึงน้ำ ถนน ทางแยก หรือสะพาน แปลว่าโชคกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว โชคของปีมะเมียไม่ได้มาแบบฟาดเคราะห์ แต่มาแบบค่อยๆเปิดประตู จากน้อยไปมาก จากเล็กไปใหญ่ และพอเริ่มได้แล้วจะได้ต่อเนื่อง ปีฉลู ปีแห่งโชคที่มาจากบุญเก่า และคนอุปถัมภ์ ปีฉลูนะคะไพ่ขึ้นแรงมากเรื่องเจ้ากรรมนายเวรคลี่คลาย และผู้ใหญ่เมตตาแบบไม่ต้องขอ ช่วงนี้คุณจะมีโชคจากคนที่เคยช่วยเหลือคุณในอดีต คนที่คุณลืมไปแล้ว หรือคนที่คุณคิดว่าเขาไม่คิดถึงคุณ อยู่ๆเขาจะติดต่อมา แล้วกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโชค เงิน หรือโอกาสบางอย่าง ดวงโชคลาภของปีฉลู เป็นดวงได้เพราะบุญ ไม่ได้เพราะเสี่ยง ยิ่งช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกอยากทำบุญโดยไม่รู้เหตุผล แปลว่าจังหวะเปิดดวงกำลังมาแล้ว ดวงเกื้อกูล ปีมะเมีย ปีฉลู คู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่คนหนึ่งกล้าขยับ อีกคนหนึ่งกล้ารอ ปีมะเมียจะเป็นคนพาดวงออกไปหาทางใหม่ ปีฉลูจะเป็นคนคอยประคองให้ไม่พลาด ถ้าอยู่ใกล้กันช่วงนี้ ดวงโชคลาภจะไหลเข้าหากันได้ง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะโชคจากบ้าน รถ ที่ดิน การเดินทาง หรือของเก่าที่เคยถูกลืม ไพ่ขึ้นเหมือนกันว่า คู่นี้มีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งที่คิดว่าไม่มีค่าแล้ว เลขเสริมดวงโชคลาภปีมะเมีย พลังเลขที่เด่นมากคือ 1 5 7 9 เลขเด่นจับคู่ 15 51 17 71 59 95 79 97 157 579 915 เลขที่มักโผล่ให้เห็นบ่อยคือ เลขทะเบียนรถ เลขชั้นอาคาร เลขห้องพัก เลขเวลาที่มองนาฬิกาซ้ำๆบ่อย ถ้าเห็นเลขเหล่านี้ติดกันบ่อย แปลว่าดวงกำลังส่งสัญญาณตรงจุดโชค เลขเสริมดวงโชคลาภปีฉลู พลังเลขที่ขึ้นแรงคือ 2 4 6 8 เลขเด่นจับคู่ 24 42 26 62 48 84 68 86 246 468 828 เลขที่ควรสังเกตคือ เลขจากบิล เลขจากเอกสาร เลขจากบ้านหรือที่ดิน เลขจากชื่อคนที่ติดต่อเข้ามาแบบไม่คาดคิด เลขดวงเกื้อกูล ปีมะเมีย ปีฉลู เลขที่เชื่อมพลังกันดีที่สุดคือ 1 4 6 9 ชุดเด่นพลังแรงคือ 14 41 16 61 49 94 69 96 146 469 619 946 ไพ่ขึ้นว่า ถ้าเห็นเลขกลุ่มนี้ในช่วง 3-7 วันติดกัน มีเกณฑ์ได้ข่าวดีเกี่ยวกับเงินหรือโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว คำกระซิบจากไพ่ จากหมอปลาย
โชคของคู่นี้ไม่ได้มาเพราะคุณขอ แต่มาเพราะคุณพร้อม พร้อมจะรับ พร้อมจะเปลี่ยน พร้อมจะเปิดทางให้สิ่งใหม่ และพอคุณไม่เร่งโชค โชคจะเร่งมาหาคุณเอง ดวงการงานคู่เกื้อกูล ปีมะเมียและปีฉลู คู่นี้คือคู่ที่ฟ้าจับมือให้ทำงานร่วมกัน คนหนึ่งคิดไว อีกคนหนึ่งคิดลึก คนหนึ่งกล้าเสี่ยง อีกคนหนึ่งคุมเกม เมื่อรวมพลังกันจะกลายเป็นงานใหญ่ เงินก้อนโต และชื่อเสียงที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว พลังดวงของคู่นี้ ปีมะเมียเท่ากับดาวพุ่งแรง ดาวการเคลื่อนไหว ปีฉลู เท่ากับดาวความมั่นคง ดาวรากฐานชีวิต พลังของสองปีนี้เมื่อมาชนกัน จะเกิดเป็นดวงสร้างตัว ดวงตั้งหลัก ดวงขยายฐานะ ไม่ใช่รวยเร็วแบบวูบวาบ แต่เป็นรวยแบบมั่นคง ยาว และไม่มีใครดึงลงได้ง่าย ๆ หมอเห็นภาพเป็นเหมือนมะเมียคือคนเปิดประตู ฉลูคือคนสร้างบ้านหลังใหญ่ไว้ข้างใน การงานปีมะเมียเมื่อทำงานกับปีฉลู ช่วงนี้ดวงงานของปีมะเมียจะมีจังหวะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ เปลี่ยนงาน ขยับตำแหน่ง หรือได้โอกาสทำอะไรที่ใหญ่กว่าเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ดวงปังจริง ๆ คือ ต้องมีคนคอยคุมหลังบ้าน ซึ่งคนคนนั้นคือปีฉลูแบบตรงตัว หมอเห็นภาพมะเมียเหมือนคนที่คิดไว ทำไว กล้าเสี่ยง กล้าลุย แต่บางครั้งใจร้อน ตัดสินใจเร็วเกินไป จนเกือบพลาดโอกาสดี พอมีปีฉลูเข้ามา เหมือนมีคนดึงมือไว้เบาๆ แล้วบอกว่า รอก่อน คิดอีกนิด เราทำให้มันมั่นคงกว่านี้ได้ ผลคือ จากงานเล็ก กลายเป็นงานใหญ่ จากเงินก้อน กลายเป็นรายได้ระยะยาว จากชื่อเสียงเฉพาะกลุ่ม กลายเป็นคนที่ใครๆ ก็รู้จัก หมอกระซิบเลยว่า ช่วงนี้ปีมะเมีย ถ้าทำงานคนเดียวยังไปได้ แต่ถ้าทำกับปีฉลู เท่ากับไปไกลกว่าที่คิดไว้ 3 เท่า การงานปีฉลูเมื่อทำงานกับปีมะเมีย ปีฉลูเป็นปีที่อดทน เก่งงานหนัก แต่จุดอ่อนคือ กลัวพลาด กลัวเสี่ยง กลัวเปลี่ยน ทำให้หลายครั้งติดอยู่กับงานเดิม ตำแหน่งเดิม รายได้เดิม ทั้งที่จริง ๆ ดวงมีศักยภาพมากกว่านั้นเยอะ พอปีมะเมียเข้ามาในชีวิตการงาน เหมือนมีคนมาดึงแขนแล้วพูดว่า ลองดูเถอะ ถ้าไม่ลองวันนี้จะเสียใจทีหลังนะ หมอเห็นชัดเลยว่า ปีฉลูจะได้โอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ เช่น ได้เลื่อนตำแหน่งแบบฟ้าผ่า ได้เปลี่ยนสายงานแล้วรุ่งกว่าเดิม ได้จับธุรกิจใหม่ที่ตอนแรกไม่มั่นใจ แต่สุดท้ายกลายเป็นทางรวย ปีมะเมียจะเป็นคนพาปีฉลูออกจาก safe zone และพอปีฉลูออกมาแล้ว จะสร้างฐานะให้มั่นคงกว่าเดิมหลายเท่า ถ้าทำธุรกิจร่วมกัน ดวงนี้เรียกว่าคู่สร้างทรัพย์ หมอเห็นภาพเป็น 1 คนหาโอกาส 1 คนเก็บเงิน 1 คนขยาย 1 คนรักษา ถ้าปีมะเมียกับปีฉลูทำธุรกิจร่วมกัน โดยเฉพาะสาย ค้าขาย อสังหา งานออนไลน์ ธุรกิจครอบครัว งานบริการที่ต้องใช้ความไว้ใจ ดวงจะขึ้นแบบช้าแต่แรง เริ่มจากเหนื่อย แต่สุดท้ายกลายเป็นธุรกิจที่เลี้ยงคนได้หลายชีวิต หมอกระซิบเลยว่า คู่นี้มีดวงสร้างทรัพย์แบบเงินไม่ขาดมือ และไม่มีหนี้ให้ปวดหัว จุดที่ต้องระวังของคู่นี้ แม้จะเป็นคู่เกื้อกูล แต่มีจุดที่ต้องระวังอยู่ 3 เรื่อง 1. ปีมะเมียใจร้อน พูดเร็ว ทำเร็ว บางครั้งทำให้ปีฉลูรู้สึกไม่มั่นคง 2. ปีฉลูคิดมาก ช้า ลังเล ทำให้ปีมะเมียรู้สึกอึดอัด 3. ถ้าไม่สื่อสารกันตรงๆ จะกลายเป็นต่างคนต่างคิด ทั้งที่จริงๆ รักงานเดียวกัน เป้าหมายเดียวกัน หมอบอกเลยว่า ถ้าคู่นี้คุยกันให้ชัด ดวงงานจะพุ่งแบบไม่มีอะไรขวางได้ จังหวะทองของคู่นี้ พลังดวงช่วงนี้ หมอเห็นพลังดวงขึ้นแรงใน ต้นปีได้โอกาสใหม่ กลางปีได้เงิน ได้โปรเจกต์ใหญ่ ปลายปี งานนิ่ง รายได้มั่นคง มีชื่อเสียง โดยเฉพาะถ้าทำอะไรเกี่ยวกับการขาย การสื่อสาร การลงทุน หรือการขยายงานออนไลน์ จะเห็นผลเร็วมาก หมอเห็นภาพเงินเข้ามาแบบ ไม่ใช่แค่ก้อนเดียว แต่เป็นหลายทางพร้อมกัน สรุปพลังดวงการงานปีมะเมียและปีฉลู นี่คือคู่ดวงที่เรียกว่า จับมือกันแล้วรอด จับมือกันแล้วรวย มะเมียเท่ากับพลังเริ่มต้น ฉลูเท่ากับพลังสร้างฐาน เมื่อรวมกันเท่ากับพลังสร้างชีวิตใหม่ด้านการงาน หมอกระซิบแรงๆเลยว่า ถ้าช่วงนี้คุณกำลังทำงานกับคนปีมะเมียหรือปีฉลู อย่าปล่อยกันไปง่ายๆ เพราะนี่คือหนึ่งในคู่ดวงการงานที่หาได้ยากมาก ดวงนี้ไม่ได้มาให้แค่ทำงานร่วมกัน แต่มาเพื่อยกระดับชีวิตกันและกันจริงๆ ดวงการเงิน คู่เกื้อกูล ปีมะเมีย X ปีฉลู เป็นพลังเสริมกันแบบคนคิดเร็ว กับคนวางแผนเป็น เกิดเป็นเงินก้อน โชคลาภและความมั่นคงระยะยาว คู่นี้ถือว่าเป็นดวงที่หาเงินด้วยกันแล้วไม่เหนื่อยฟรี เพราะปีมะเมียเป็นพลังไฟ ความเร็ว โอกาส การตัดสินใจ ส่วนปีฉลูเป็นพลังดิน ความมั่นคง การเก็บ การต่อยอดระยะยาว เมื่อสองพลังนี้มาเจอกัน ดวงการเงินจะเด่นแบบ หาเงินได้ไว รักษาเงินได้อยู่ มีโอกาสขยับฐานะจากปานกลาง ถึงมั่นคง ถึงมีทรัพย์สิน ดวงการเงินปีมะเมีย ม้าไฟแห่งโชคเร็ว ช่วงนี้ดวงเงินของปีมะเมียขึ้นแรงแบบมีจังหวะฟลุก แต่ต้องกล้าคว้า หมอเห็นภาพเหมือนม้าวิ่งอยู่ในทุ่งกว้าง มีประตูเงินเปิดรออยู่หลายทาง แต่ต้องเลือกให้ถูกประตู การเงินเด่นด้านไหน เงินจากงานเสริม งานออนไลน์ งานขาย งานพูด งานเจรจา รายได้จากสิ่งที่ทำแบบเร่งด่วน ฉับไว ตัดสินใจเร็ว มีโชคจากคำพูด การเจรจา การปิดดีล จุดเตือน เงินเข้าเร็ว แต่ถ้าไม่วางแผนเงินก็ออกเร็วเช่นกัน ระวังการใช้เงินตามอารมณ์ ความใจร้อน หรือความเชื่อคนอื่นมากเกินไป สัญญาณเงินก้อน หมอเห็นไพ่ประตูทองซ้อนกับถุงเงิน แปลว่า มีโอกาสได้เงินก้อนจากลูกค้าเก่า งานที่เคยคิดว่าจบไปแล้ว หรือการติดต่อแบบไม่คาดคิด ถ้ามีคนติดต่อกลับมาในช่วงนี้ อย่าเพิ่งปิดโอกาส นั่นคือเงินที่ดวงส่งมาให้ ดวงการเงินปีฉลู วัวดินแห่งทรัพย์มั่นคง ปีฉลูเป็นดวงที่หาเงินแบบช้าแต่ชัวร์หมอเห็นภาพเหมือนคนกำลังขุดบ่อสมบัติใต้ดิน บางวันไม่เห็นอะไร แต่วันหนึ่งจะเจอทองคำก้อนใหญ่ การเงินเด่นด้านไหน รายได้จากงานประจำ งานระยะยาว ธุรกิจที่ต้องใช้ความอดทน เงินจากอสังหา ที่ดิน ของเก่า ของสะสม การลงทุนระยะยาว ได้เงินจากผู้ใหญ่หรือองค์กร จุดเตือน อย่าทนมากเกินไปกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ระวังโดนใช้แรง หรือให้คนอื่นยืมเงินโดยไม่คืน สัญญาณเงินก้อน หมอเห็นไพ่เสาเงินซ้อนกับกุญแจทอง แปลว่า จะได้เงินจากงานที่อดทนมานาน เรื่องที่เคยคิดว่าไม่ได้ผล หรือทรัพย์ที่เคยถูกมองข้าม บางคนจะได้เงินแบบไม่เร็ว แต่ใหญ่มาก ดวงการเงินคู่เกื้อกูล ปีมะเมีย X ปีฉลู
พลังนี้เรียกว่า ม้าเปิดทาง วัวเก็บทรัพย์ เมื่อสองคนนี้จับมือกัน หรือมีพลังเกื้อกูลกันในชีวิต หมอเห็นภาพเหมือนคนหนึ่งวิ่งหาเงิน อีกคนสร้างคลังเก็บเงิน จึงเกิดเป็นเงินเข้า เงินอยู่ เงินงอก จุดเด่นของคู่นี้ ปีมะเมียอย่างหาโอกาส หาไอเดีย หาเงินสด ปีฉลูอย่างวางแผน เก็บ ต่อทุน ขยายทรัพย์ ถ้าทำธุรกิจร่วมกัน คนหนึ่งควรทำหน้าบ้าน คือขาย เจรจา ติดต่อ อีกคนควรทำหลังบ้าน คือบัญชี ระบบ การเงิน จะทำให้เงินไม่รั่ว และมีโอกาสเติบโตระยะยาว จังหวะเงินเด่นพิเศษ หมอปลายกระซิบ เห็นคลื่นเงิน3ระลอกสำหรับคู่นี้ ระลอกแรก เงินเข้าแบบไม่คาดคิด เช่น ลูกค้าเก่ากลับมา งานเก่าฟื้น เงินค้างจ่ายได้คืน ระลอก2เงินจากการตัดสินใจใหม่ เปลี่ยนงาน เปิดโปรเจกต์ เริ่มขายของ ลงทุนเล็กๆ ระลอก 3 เงินก้อนใหญ่หรือทรัพย์สิน บ้าน รถ ที่ดิน ธุรกิจ หรือเงินเก็บก้อนโต ใครที่กำลังลังเล หมอบอกเลยว่า ถ้าคิดมานานแล้ว แต่ยังไม่เริ่ม เท่ากับดวงยังไม่เปิดเต็ม เริ่มเมื่อไหร่ ประตูเงินจะเปิดเมื่อนั้น เลขเสริมดวงการเงินสำหรับพลังคู่เกื้อกูลนี้ หมอได้เลขเด่นคือ 1 5 6 9 เลขเงินก้อน เลขโชคลาภ เลขปิดดีล ลองใช้กับ เบอร์ เลขบัญชี เลขเสี่ยงโชค วันนัดเจรจา จะช่วยกระตุ้นพลังทรัพย์ได้ดีคำแนะนำจากดวงเหมือนมีคนมากระซิบข้างหูสำหรับปีมะเมีย โอกาสไม่ได้มาบ่อย แต่ถ้ามาแล้วอย่ากลัวเหนื่อย เพราะเงินก้อนอยู่ปลายทาง สำหรับฉลู อย่าดูถูกความอดทนของตัวเอง เพราะสิ่งที่กำลังสร้างอยู่คือฐานทรัพย์ในอนาคต สำหรับพลังคู่เกื้อกูล คนหนึ่งต้องกล้าเสี่ยง อีกคนต้องกล้ารักษา ถ้าทำได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน ความจนจะออกจากชีวิต และทั้งหมดนี้คือพลังดวงคู่เกื้อกูลของคนปีมะเมีย และคนปีฉลู ที่ไพ่และพลังงานดวงดาวเปิดออกมาให้เห็นตรงกันแบบไม่ได้นัดหมาย ถ้าคุณเป็นคนปีมะเมียหรือปีฉลู แล้วกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่า คุณไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญ ดวงของคู่นี้เป็นดวงที่เหมือนถูกจัดวางไว้ตั้งแต่ต้นทางชีวิต ไม่ใช่เพื่อหวานง่ายๆ แต่เพื่อพากันรอด พากันโต พากันเปลี่ยนชะตา คนปีมะเมียเป็นคนที่ใจแรง ใจไว ใจสู้ แต่ข้างในลึกๆ คือคนที่เหนื่อยง่าย เบื่อง่าย และมักแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว ส่วนคนฉลูคือคนที่เงียบแต่หนักแน่น ไม่พูดมาก แต่ถ้ารักแล้ว รักจริง ถ้ารับใครไว้ในชีวิตแล้วจะไม่ปล่อยง่ายๆ พลังของคู่นี้คือไฟที่มีดินคอยประคอง มะเมียคือไฟ ฉลูคือดิน ถ้าไม่มีดิน ไฟจะไหม้จนหมดแรง ถ้าไม่มีไฟ ดินก็จะเย็นชาและหยุดนิ่ง แต่เมื่อสองพลังนี้มาอยู่ด้วยกัน มันกลายเป็นพลังสร้างชีวิตใหม่ สร้างฐานะใหม่ สร้างเส้นทางใหม่ แบบที่ต่างฝ่ายต่างไม่เคยทำได้ลำพัง หลายคู่ของมะเมียกับฉลู มักเจอกันในจังหวะชีวิตที่ไม่พร้อม บางคนเจอกันตอนตกงาน บางคนเจอกันตอนหมดไฟ บางคนเจอกันตอนรู้สึกว่าชีวิตไปต่อไม่ถูก แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ หลังจากเจอกัน ดวงจะเริ่มขยับ ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน เหมือนมีใครบางคนค่อยๆ เปิดประตูที่เคยปิดตายให้ทีละบาน นี่คือดวงคู่สร้างคู่สม ไม่ใช่แค่คู่รัก แต่เป็นคู่ชีวิต คู่ร่วมชะตา คู่ที่เข้ามาเพื่อพากันผ่านบททดสอบกรรมเก่า และพากันไปสู่ดวงใหม่ที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณเป็นคนปีมะเมีย คุณจะรู้สึกว่าคนปีฉลูคนนี้ คือคนที่ทำให้คุณใจเย็นลง กล้าหยุด กล้าคิด กล้าพัก และกล้ารอ ในวันที่โลกทั้งใบของคุณกำลังวิ่งเร็วเกินไป ถ้าคุณเป็นปีฉลู คุณจะรู้สึกว่าคนปีมะเมียคนนี้ คือคนที่ทำให้คุณกล้าออกจากกรอบ กล้าฝัน กล้าลอง กล้าขยับชีวิตไปในจุดที่คุณไม่เคยกล้าไป เหมือนมีใครสักคนมาดึงคุณออกจากความนิ่ง แล้วบอกเบาๆว่า เธอไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่แค่ตรงนี้นะ พลังของคู่นี้ไม่ได้หวานแบบน้ำตาล แต่หวานแบบอยู่ได้นาน ไม่ได้รักแบบหวือหวา แต่รักแบบอยู่ข้างกันในวันที่ไม่มีอะไรเหลือ และไพ่ขึ้นแรงมากในเรื่องการเกื้อหนุนน่านโชคชะตา
คู่มะเมียฉลู ถ้าได้ร่วมมือกันทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ งานออนไลน์ งานเสริม หรือแม้แต่การช่วยกันวางแผนชีวิต ดวงจะเปิด โอกาสจะมา เงินจะหมุน และสิ่งที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลายอย่างน่าประหลาดใจ บางคู่จะเห็นผลชัดมากในช่วง 3 เดือน 6 เดือน หรือไม่เกิน 1 ปีหลังจากจับมือกันจริงจัง และที่น่าขนลุกคือ ไพ่ยังขึ้นว่า คู่นี้มักเป็นคู่บุญเก่า คือเคยช่วยเหลือกันมาก่อนในภพก่อน บางคนเคยเป็นพี่น้อง บางคนเคยเป็นคู่ครอง บางคนเคยเป็นคนที่ช่วยกันรอดจากความลำบาก เลยทำให้ในชาตินี้ พอเจอกันจะรู้สึกคุ้น จะรู้สึกผูกพัน ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่เราเลย เหมือนชีวิตเราจริงๆ ขอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ นี่คือจังหวะพลังงานที่เปิดให้คุณได้รับสารบางอย่างจากจักรวาล จากดวง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณอยู่ แต่ขอเตือนไว้เบาๆนะ ดวงคู่นี้ถ้าจะไปได้ไกล ต้องเรียนรู้กันสองอย่าง 1. ปีมะเมียต้องลดความใจร้อน ต้องหยุดคิดแทนอีกฝ่าย ต้องฟังให้มากขึ้น เพราะบางทีคนปีฉลูไม่ได้ไม่สนใจ แต่เขาแค่พูดไม่เก่ง 2. คนฉลูต้องกล้าพูดความรู้สึก ต้องกล้าแสดงออก อย่าเก็บเงียบจนอีกฝ่ายไม่รู้ว่าคุณรัก คุณห่วง คุณแคร์ ถ้าสองคนนี้เรียนรู้กันได้ นี่คือคู่ที่สามารถสร้างบ้าน สร้างฐานะ สร้างอนาคต และสร้างความมั่นคงทางใจได้จริง และก่อนจะจบคลิปนี้ อยากให้คุณลองหลับตาสักครู่ แล้วถามใจตัวเองเบาๆว่า เขาคนนี้คือคนที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นไหม เขาคนนี้คือคนที่อยู่แล้วเรารู้สึกปลอดภัยหรือเปล่า เขาคนนี้คือคนที่แม้จะเหนื่อย แต่เรายังอยากจับมือเดินต่อไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ไม่ต้องลังเล เพราะดวงของคู่นี้ไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเพื่อเปลี่ยนชีวิตกันจริงๆ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณเป็นคนปีมะเมียหรือปีฉลู ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินลำพัง ดวงของคุณมีคนอีกคนหนึ่งที่ถูกลิขิตไว้ให้มาเดินข้างๆ ไม่ใช่เพื่อสมบูรณ์แบบ แต่เพื่อสมบูรณ์ไปด้วยกัน ขอให้พลังดวงดาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ และเจ้ากรรมนายเวรที่เคยเกี่ยวข้อง เปิดทางให้ความรักของคุณเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความมั่นคง และความสุขที่ยืนยาว ถ้าฟังแล้วรู้สึกตรง รู้สึกใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นพลังบุญให้ดวงของคุณเปิดแรงขึ้นอีกขั้น